สวัสดีครับเต้วัชรพลนะครับผมพอดีวันนี้นะครับมีนางกวักองค์หนึ่งนะครับอยากให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับมีที่บ้านนะครับหรือไปเดินเจอตามสนามนะครับแบบนี้ส่งมาขายผมได้หลักหมื่นนะครับผมแบบนี้ของหลวงพ่อหอมวัดซากหมากจังหวัดระยองนะครับผม ไซส์ขนาดนี้เล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะครับผมเผื่อใครมีที่บ้านหรือใครไปเจอตามสนามส่งมาขายผมได้นะครับแบบนี้รับเช่าหลักหมื่นนะครับผม ลองจดจำนะครับการแกะนะครับต้องดูให้เป็นว่า ศิลป์นะครับใช้มีดกับสิ่วในการแกะนะครับไม่ได้ใช้ตัวเครื่องจักรนะครับแบบนี้งานมือนะครับการแกะศิลป์ศิลปะแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับลองดูด้านใต้นะครับเห็นไหมพี่นะครับมันจะมีลายแตกๆแบบนี้ดูง่ายนะครับเป็นงาดูให้เป็นงาแท้นะครับ จะมีลายแตกๆด้านใต้ฐานนะครับ อ่ะโอเคงั้นประมาณนี้นะครับผมนางกวักหลวงพ่อหอมนะครับใครมีลองส่งมาขายผมได้นะครับรับเช่าหลักหมื่นนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ